สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม play together นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Detail นะคะ ก็เปลี่ยนชื่อไม่ได้เนาะ เปลี่ยนชื่อคลิป เอ้ยเปลี่ยนชื่อช่องไม่ได้ค่ะ โอเคแล้วเรามาเราเข้าเกมกันเถอะ นี่รอแป๊บนึงนี่ไงเราได้แล้ว เราอาจจะมีแหลกๆบ้างนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย ช่วงนี้ไม่สบายด้วยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย ไม่ค่อยได้มาอัปเดตคลิปเลยค่ะ วันนี้นะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมาหาสิ่งแปลกๆในโรงเรียนลึกลับกันค่ะ เดี๋ยวเราโหลดแป๊บนึงนะคะ เพราะว่ามัน ช้ามากๆเลย เนี่ยค่ะ เรากดเดินไม่ได้ดูสิเนี่ยกดเดินไม่ได้ กระโดดจะไม่ได้ กดเข้านู่นนี่นั่นไม่ได้เลยค่ะทุกคน เป็นอย่างนี้นะคะ อุ๊ย อุ๊ย ได้แล้ว เย่ ตัวละคร ละบะไงกลับมาเรื่องเดิมกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะทุกคนนะ เดี๋ยวโรงเรียนหาย นี่ไงโรงเรียน แล้วก็จะไปโรงเรียนตรงประตูนู้นนะคะนู่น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  ถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรค่ะ วิน่ารักอะ แรปเตอร์ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย มาคุยกับครูการเอ้ยหัวหน้าชมรมละคร เดี๋ยวทำไมฉันคุยไม่ได้ ทุกคนแหลกอีกแล้ว เดี๋ยวตัดคลิปแป๊บนึงนะทุกคน ได้แล้วทุกคน ช่วยตามเด็กคนนั้นไปที่ ฉันจะช่วยให้เธอสามารถเข้าไปยังโรงเรียนได้ผ่านทางประตูนี้ ถ้าจะกลับ ขึ้นเพจปกครองนะ โอเค แต่ เราไม่ทำ quest นะคะทุกคน เห็นนะ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราตัดคลิปไปตรงที่แปลกๆกันเลยบาย มาแล้วค่ะทุกคนตรงนี้นะ คือ ตู้อื่นนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม มันจะไม่มีตาแดงๆอย่างนี้นะคะทุกคน นี่นะ พอเรากดตรงนี้ ตรงนี้ มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะจ้า แล้วก็ปิดไปเลย นะคะ ไปที่อื่นกัน มาแล้วค่ะทุกคน ตรงนี้อาจจะน่ากลัวหน่อยนะ ใครไม่พร้อมก็ตรงนี้ปิดตา อุ้ย ว้าวลอยได้ด้วยเพิ่งเห็นค่ะ ใครไม่กล้าดูก็ปิดตานะคะ แล้วก็ปิดเสียงได้นะ มาเริ่มใน3 2 1อาจจะมีเสียงน่ากลัวหน่อยนะ เราว่ามันไม่ค่อยน่ากลัวนะทุกคน แต่ใครที่กลัวก็ปิดเสียงไปเลยก็ได้นะ นี่นะคะ หน้าจอมันก็จะแวบๆอย่างนี้ค่ะทุกคน ไม่ต้องหรอก นี่นะทุกคน ทุกคนเห็นมือโครงกระดูกนี่ปะ มันจะไปให้ที่ห้องนี้ ทุกคนลองนั่งดูนะ นี่เราไม่ดูนะเพราะตรงนี้เรากลัว เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลย ทุกคนเราเพิ่งเห็นว่าตรงนี้มีหนังสือตรงนี้ด้วย อันนี้เราไม่ค่อยเข้าใจนะทุกคน สต็อปอ่านได้นะ เดี๋ยวเราไปก่อน มาอีกเรื่องที่แปลกแล้วทุกคน มีตรงนี้นะแหว่นี่ให้อ่านด้วย อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ส่วนตรงนี้มันจะมีรอยขีดข่วนอยู่ตรงนี้แขวกแล้วนั่งได้ด้วย นี่ โอเค จบคลิปแค่นี้เลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย ไม่งั้นเดี๋ยวลงคลิปไม่ได้5 นาทีแล้ว บ๊ายบาย บาย มาเล่นกันได้นะทุกคน เกมนี้สนุกนะ